ครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูความช่วยเหลือของทางเขตเทศบาลเพ็ญนะคะ หลังน้ำลด ว่าเขาจะช่วยบรรเทาอะไรได้บ้างจากที่หญิงยื่นเรื่องไปนะคะ ให้ออกมาดูความเสียหาย ร้านหญิงเนี่ยเป็นที่ที่ว่าอยู่ต่ำนะคะ เป็นทางผ่านของน้ำที่จะไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ ถ้าฝนตกหนักต่อเนื่องเนี่ยคือน้ำท่วมทันทีเลย วันนี้ก็ได้รับถุงยังชีพนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะคะ ที่เคยเห็นถุงยังชีพ ในนี้ก็จะมีไข่อยู่1แผงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเขียนว่าถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของเขตเทศบาลตำบลเพ็ญนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในถุงมีอะไรบ้าง ปกติก็เคยเห็นในทีวีนะคะ ที่เพื่อนๆ ผู้ประสบภัยเขาได้รับนะคะ อันนี้ก็เจอเข้ากับตัวเอง จริงๆแล้วหญิงมาอยู่นี่ 13 ปีแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้น้ำไม่เคยท่วม เพิ่งจะท่วม 3 ปีย้อนหลังเนี่ย ก็เลยคิดว่าเทศบาลน่าจะมีการขุดลอกคลองนะคะ อย่างน้อยก็เพื่อบรรเทานะคะ ให้น้ำเขาไหลสะดวกขึ้น มันจะได้ไม่เอ่อขึ้นท่วมบ้านเรือนของประชาชนเสียหาย ในนี้ก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ จะเป็นยี่ห้อยำยำ มีรสสุกี้นะคะ แล้วก็ต้มยำทะเลหม้อไฟ มีน้ำปลานะคะ ทิพรส 2 ขวด น้ำมันปาล์มนะคะ 2 ขวด ก็เป็นเครื่องอุปโภคทั่วๆไปอะค่ะ ที่สามารถเก็บไว้ทานได้ ก็มีข้าวสารนะคะ เป็นข้าวเสาให้ ปลากระป๋องนะคะ ประมาณ 8 กระป๋องนะคะ เราก็ไม่ได้เดือดร้อนถึงขนาด ออกไปซื้อกินหรือว่าทำกินไม่ได้เหมือนพี่น้อง ทางภาคเหนือ หรือว่าแถวท่าบ่อหนองคายอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าเขาก็ช่วยเหลือนะคะ ถ้าได้รับความเดือดร้อน เนี่ยค่ะ ก็จริงประมาณนี้นะคะทุกคน น้ำเนี่ยท่วมร้านหญิงตั้งแต่วันที่ 5 นะคะ กันยาที่ผ่านมา เหตุที่ท่วมก็คือ มันระบายไม่ทัน มันก็เอ่อล้นทะลักเข้าในตัวของร้าน มันเป็นช่วงประมาณหลังเที่ยงคืน ซึ่งเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของ หนักๆอะไรได้เลยนะคะ ตื่นมาทันแต่ว่า เก็บพวกตู้เย็นตู้อะไรขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะใหญ่มาก ตู้เย็นก็เสียหายไป1หลังนะคะ พื้นร้านก็แตกร้าวเนื่องจากแช่น้ำอยู่เป็นเวลานานนะคะ วันนั้นเนี่ยกว่าน้ำจะลดก็เกือบเช้าแล้วนะคะทุกคน นี่ยังมีร่องรอยของคราบน้ำนะคะ ที่พื้นเปียกๆนี่อยู่เลยนะคะ ตอนนี้หญิงก็ก่อผนังกั้นน้ำขึ้นมาแล้วนะคะ แทนที่เราจะใส่กระสอบทราย เพราะว่าร้านเป็นร้านอาหารนะคะ ลูกค้าต้องเข้าออกสะดวก ก็เลยก่อเป็นผนังกั้นขึ้นมาใช้บล็อกสูงประมาณ2ก้อนนะคะ แล้วก็ฉาบเพื่อให้เขาสนิทน้ำจะได้ไม่ซึมเข้าข้างหน้าบ้านนะคะทุกคน ก็คือถ้ามันผ่าน ไหลผ่านคือจะผ่านหน้าบ้านไปเลยนะคะ ไม่ได้เลี้ยวเข้ามาในนี้ แต่ว่าก็ยังมีร่องรอยของน้ำอยู่นะคะ เนื่องจากผุดขึ้นมาจากใต้ดินบริเวณที่ซีเมนต์แตกนี่นะคะ กำลังก่ออยู่ตอนนี้ หลังจากนั้นก็จะฉาบให้ดูเรียบร้อยนะคะ นี่คือหน้าตาของที่ทำเสร็จแล้ว ส่วนข้างหน้านี่ก็จะทำบันไดทางขึ้น เพราะว่าบล็อกค่อนข้างจะสูงนะคะ เดี๋ยวลูกค้าที่เป็นผู้สูงวัยก็จะ ข้ามผ่านยากเนี่ยค่ะ ร่องรอยของน้ำช่วงตกนะ ถ้าตกแล้วระบายไม่ทัน ตอนนี้ก็ยังผุดขึ้นอยู่นะคะ น้ำ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ไหลเข้าทางหน้าบ้าน แต่ผุดขึ้นจากเนี่ยค่ะ พื้นซีเมนต์แตกๆเนี่ย ตรงไหนที่มีรอยแตกเขาก็จะผุดขึ้นมา แล้วก็จะลงไปเองนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ถ้าไม่มีน้ำมาหนุนใดๆจากทางใต้ดินนะ มันก็จะลงไปเองนะคะ เนี่ยร่องรอยของน้ำ เพื่อนๆก็เห็นอยู่เนาะ รอดเฉพาะเนี่ยแหละค่ะ ข้างบนระเบียงที่เราทำไว้ เผื่อกรณีแบบนี้แหละค่ะทุกคน ลูกค้าเขาจะได้มีที่นั่งทานนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจติดตามกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ